ความมั่นใจ
ว่า
แล้วบางครั้ง
ว่าน่ะมาเฟีย
มาสุดอะไรอย่างนี้มันเป็นวูบวาบวูบวาบวูบวาบ
มาเฟีย
เรายังแพ้ดนตรีแล้วก็ทำให้เส้นเสียง
มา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 
ล้มตัวจาก
มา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 
มันไม่แข็งแรง อันที่สองก็คือความมั่นใจ
โอ้ยโอ้ย น้องพลอย
มั่นใจ
ทำอะไรคะ
ไปไม่กล้า
ฮะ
ไม่กล้าที่จะเอื้อน
เอ็นเอียง
ไม่กล้าที่จะปล่อยให้มันสบายสบาย
ยังเจ็บ
กลัวผิด อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์
เพลงนี้ใช้วิธีการร้องแบบลูกกรุง มันก็จะเพราะแบบลูกกรุง แบบลูกกรุงแต่ถ้าร้องลูกทุ่งมันจะมีคำว่าน้อยๆก็ดี อะไรก็ดีมันจะเหลา
มามาเอามาพี่เร็ว
น้อยเต็ม
เอามามานอนนี่
โน้ตเพื่อวัน
น้องพลอยเอามานอนนี่
ถ้าหนูเข้าใจนะลูกนะ ฟังการตัดสิน
เอามานอนนี่เร็ว
นะ
มามา ป้าป้า
โอ้โห เก่งมากเลย เด็กคนนี้นอกจากร้องเพลงแล้วยังมีความสามารถที่หลากหลายนะครับ มีอย่างอื่นไหมลูกวันนี้